วันนี้มีเหตุการณ์อันหนึ่งที่ตอนแรก ติดตามก็ต้องตกใจเหมือนกันเห็นบอกว่ามีการขับรถไล่ล่ากันตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วมีการยิงกันด้วยนะครับคือต้องบอกว่าตอนแรกเลยเนี่ยทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ยคือเขาสงสัยว่าเขาเพิ่งออกจากผับเนี่ยนะครับและหลังจากนั้นเมื่อเขาขับรถมาเนี่ยจะเข้าชุมชนปรากฏโดนไล่ยิงอยากให้คุณผู้ชมดูภาพหลักฐานก่อนเป็นวงจรปิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จันทบุรีวงจรปิดก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยในวงจรปิดเองเนี่ยเห็นบอกว่าจับภาพอะไรได้จิตดี
จะเพเห็นกลุ่มคนก่อเหตุนะคะขับรถมาแล้วก็จอดนะคะคุณผู้ชมนี่ เป็น
ไหนนี่นี่นี่คือตรงไหนอะไหนนี่เสียงรถมาแล้วนี่ใช่ไหม
นี่ค่ะจะขับรถมาจอดในเมาค่ะผู้ก่อเหตุมือยิง
ในเมา ในเมาชื่อ เมาคือมือยิง
ใช่ค่ะ
นี่ฮะแล้วชื่อแหมเป็นมงคลมากเลยนะฮะนี่ชื่อเมา
เออ
นี่เป็นนามสมมุติ นี่นี่นี่มาแล้วนะฮะ คือต้องบอกกับว่าคือทางด้านของทางเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาได้ทราบมาว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีการทะเลาะกันในสถานบันเทิง
ใช่ค่ะ
แล้วขับรถเฉี่ยวชนกันหลังจากนั้นเนี่ยเห็นบอกว่ามีการยิงใช่ไหมจิตดี
ใช่ค่ะก็คือไล่ยิงคู่อริหลังจากนั้นเขาจอดรถกลับบ้านพอกลับบ้านตำรวจบุกไปบ้านนะคะเขาไหวตัวทันเขาก็เลยขับรถหนีตำรวจแล้วมาจอดตรงนี้แล้วทิ้งรถเอาไว้หนีเข้าป่าไปค่ะ
อ๋อเหรอ อ้าว เอาจริงป่ะ
อืม
อันนี้คือภาพอะไรเมากับอังหนีใช่ป่ะ
ใช่ค่ะลงจากรถทิ้งรถ
นี่ เอาเหรอแล้วชื่อชื่อเมาแล้วมันจะหนีรอดไหมล่ะฮะ
ใช่ อืม
นี่ นี่คือภาพเมานะฮะ
ค่ะ
ยิงคนในสถานบันเทิงหลังจากขับรถเบียดอ่ะไม่เป็นไรเปิดวงจรปิดเอาแบบเคลื่อนไหวฮะอันนี้ไม่เห็นหัวนะสังเกตไหมภาพไม่ค่อยเป็นมงคลด้วยนะฮะเงาหัวหายนะฮะเมื่อกี้นี้แล้วก็เอาจริงๆสุดท้ายเมื่อคืนนี้จนกระทั่งถึงตำรวจเขารู้ว่ามันมาจอดรถที่นี่เห็นบอกว่ารองผู้การพันตำรวจเอกอัครพงศ์สุนทรวิภาสสั่งชุดสืบจันทบุรีออกไล่ล่าเดินทางไปยังหมู่บ้านมั่นคงรุ่งเรืองเกาะขวางจันทบุรีเพื่อจะจับกุมตัวในเมานะครับผู้ชมฮะเห็นบอกว่ามันจะมีภาพที่ตำรวจเดินตามหาตัวผู้ต้องหาตามบ่อน้ำเพราะเขาคิดว่าเจ้าตัวเองเนี่ยน่าจะมีการหลบหนีโดยตอนที่มีการหาตัวเนี่ยตั้งแต่ตอนเที่ยงนะฮะพันตำรวจเอกอัครพงษ์เองเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าตัวในเมาเองเนี่ยไปทะเลาะกับวัยรุ่นในสถานบันเทิงแล้วขับรถเฉี่ยวชนหลังจากนั้นควักปืนยิงคู่อริตำรวจเนี่ยพยายามจะสะกดรอยตามมาแต่เจ้าตัวไหวตัวหนีทันเดี๋ยวฟังเสียงฝั่งตำรวจก่อนนะฮะ
เกิดจากว่าเป็นวัยรุ่นสองกลุ่มไปทานเหล้ากันแล้วก็ เกิดปะทะกันทะเลาะวิวาทกันแล้วก็ขับรถออกมาจากสถานบันเทิงแล้วก็มาขับเบียดกันไปเบียดกันมา จนชนกันพอชนกันเสร็จก็เกิดคงเกิดอารมณ์โมโหมีฝ่ายหนึ่งก็ชักปืนออกมานะครับหายิงอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ก็แล้วก็คนที่ชักปืนก็เราก็ตามไล่ทั้งคืนแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยน้องได้เจอรถผู้ที่ก่อเหตุแล้วแต่ทิ้งรถไว้แล้วก็หลบหนีไปครับ ก็
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้ทันทีที่ทางเจ้าที่ตำรวจชุดสืบนะฮะนี่ปฏิบัติการตอนที่ขับรถมาจอดใช่ไหม
ใช่
แถวนี้มันมีหนองน้ำจนกระทั่งสุดท้ายเลยเนี่ยพอเขาเจอรถคุณผู้ชมฮะเขาก็เลยยึดรถมาที่โรงพักไหนตัดภาพไปที่ตอนยึดรถเข้ามาหน่อยเพราะว่าตำรวจพอถอเนี่ยเข้าไปตรวจสอบสุดท้ายเมาเองคุณผู้ชมครับยอมมอบตัวแต่โดยดีนะฮะหลังจากที่ตำรวจปิดล้อมแล้วก็ไล่ล่าเดี๋ยวลองดูสภาพเมาสักนิดหนึ่งเพราะเมาเองวันนี้ยอมมอบตัวเรียบร้อยแล้วก็ยอมรับบอกว่าเมื่อคืนนี้ผมไปทะเลาะกับกลุ่มอริขับรถเบียดกันผมไม่พอใจโดยมีการยิงเกิดขึ้นแต่ผมอยากจะบอกว่าผมไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มเนื่องจากว่าพกอาวุธปืนมาจึงบันดาลโทสะยิงไปทั้งหมดเก้านัดนี่ฮะโดยเบื้องต้นตอนตำรวจบุกมาอาศัยช่วงชุลมุนหนีไปอยู่ในป่านะฮะประมาณห้าร้อยเมตรแต่สุดท้ายทนแรงกดดันตำรวจไม่ไหวเลยขอมอบตัวอ๋อแล้วนี่ปืนฮะเดี๋ยวมีอ๋อมีเสียงเมาด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเขาฟังเสียงเมาอ๋อนี่รถของคนเจ็บเหรอ
อืม
ที่โดนยิงไหนฟังเสียงเมาหน่อยสิ
แล้วใครยิง
ผมนะครับ
แล้วปืนอยู่ไหน
ปืนอยู่ในรถ
รถที่ไหน
รถจอดอยู่นู่น
เดี๋ยวไป รถที่เอาไปคันแดงอ่ะ
ผมไม่ได้ไปรถผมอยู่จอดอยู่บ้านครับผมเพิ่งขี่มาวันนี้
คันแดงคันแดงเอาไปแล้ว
ครับผม อ๋อปืนอยู่ในรถ
อ่าแล้วทำไมไปยิงเขาอ่ะ
ก็เขาไล่ชนผมมาตั้งแต่ฝากจันทร์นะครับเปิดกล้องดูได้เลย
อืม
ไล่ชนแบบ
อ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณผู้ชมครับก็เอาไปนว่าจับได้เรียบร้อยแล้ว